แขวงชั่วไหมฮะ <laughs> เป็นไงบ้างฮะเรา สนุกไหม พอที่จะทำให้หายคิดถึงบ้านขึ้นมาได้บ้างไหม
ป่าบ้านเรานะกว้างนี้ต้องเยอะนะแล้วก็มีต้นไม้เยอะกว่านี้ด้วย
ใช่มาเห็นร้อยอย่างนี้ด้วย
คนก็ไม่เยอะแบบนี้ด้วย
สัตว์ก็ไม่มีสักตัวเลย
ปะโถเอ้ยในเมืองกรุงเนี่ยนะมีพื้นที่สีเขียวๆอย่างนี้มีต้นไม้แค่นี้เนี่ยก็ถือว่าบุญแล้ว นี่แหละที่เขาเรียกว่าป่าของคนกรุง
นี่เธอสองคนน่ะจะไปวิ่งเล่นที่ไหนก็ไปเถอะนะถ้าเหนื่อยก็กลับมาตรงนี้อ่ะฉันจะรอตรงนี้แล้วกัน
เออก็ได้นะ ก็แกอยู่ตรงนี้กับคุณหวานแล้วกันนะส่วนเด็กๆเนี่ยเดี๋ยวฉันดูให้แล้วกันนะเดี๋ยวผมกลับมานะครับ อ่ะเด็กๆไป ไป
เล่นอะไรจับเลย
เฮ้ย ฟาลัน ฟาลัน
ยายไปนี่
ฮะเขาไม่เชื่อหรอก
เอ็มไม่เคยเห็นหรอก
เฮ้ย
เอ็มมีเงินไหมหมาล่ะ
พี่ ผู้ใหญ่ให้มายังไม่หมดเลย
ดี งั้นเอาไปซื้อกัน เอ็มเอาอันไหนหมาล่ะฮะ เอาไหน
ไม่เอาอ่ะ ไม่เอาเงินมา
เอ็มพูดมา
ก็ใช่ มาถามทำไมล่ะ โอ้ย เอาเงี้ย เดี๋ยว เราไปขอเงินนะกันมา
เอ็อยากให้คุณหวานเขาร้อยเยอะแล้วเหรอ
นี่แหละที่เขาเรียกว่าป่าของคนกรุง
ฮะ เขาเรียกแล้วก็ทำเหมือนที่ตอนที่เราอยู่ป่าไง
ฮะ
ไปเร็ว เร็วเร็วเร็ว
เดี๋ยวนะ ฮ่าฮ่า
ไอหมาล่ะมึงแดดไปเยอะๆนะจะได้ไล่ลูกชี้ได้หลายๆม้า
ฮ่า ไอ้ผู้นั้นโง่นะเสียตาซื้อทำไมก็ไม่รู้
จะเล่นอะไรสนุกยังไงเนี่ยฉันไม่ว่าอะไรเลยนะ แต่มันก็ต้องอยู่ในขอบเขต นี่อะไร เล่นสนุกก็ทำข้าวของเสียหายอย่างนี้เนี่ย มันเป็นสิ่งที่ไม่ควรจะทำเลย เธอรู้ไหมว่าดอกไม้ทุกดอกที่นี่ต้นไม้ทุกต้นที่นี่เนี่ย เป็นทรัพย์สมบัติของสาธารณะเขาเธอไม่มีสิทธิ์ที่จะเก็บไปเป็นของตัวเองตามใจชอบ
ก็นายบอกว่าที่เนี่ยเป็นป่าของพวกนายอ่ะ ป่าบ้านเรานะแก่ได้ทุกอย่างเลยอยากได้แล้วก็เอาของป่าไปแลกเราก็นึกว่าที่นี่ก็ทำได้เหมือนกันสิ
ฉันพูดเปรียบเทียบให้ฟังเฉยๆไม่เข้าใจหรือยังไง แล้วทำไมจะทำอะไรไม่มาถามซะก่อนล่ะฮะ
ป้ายเขาเขียนเบลเลอร์บาร่าอ่านไม่ออกหรือไงล่ะ
เหมียว
ยังมาแลบลิ้นใส่ฉันอีกนะทีหลังฉันจะไม่พาเธอมาเที่ยวอีกแล้ว
ใครว่าอย่ามาล่ะอย่าลากเราไปเอช่วยไม่ได้
คุณเผาดูสิคะ เราหวังดีอยากจะพามาเปิดหูเปิดตาแท้ๆ
หูแล้วก็ได้ยินตาแล้วก็มองเห็นไม่ต้องมาเปิดให้เราหรอก
ดูมันพูดสิคะเถียงคำไม่ตกฟากอ่ะ
ก็ดี ต่อไปนี้จะได้ปิดหูปิดตาอยู่แต่กับบ้าน ฉันจะไม่พาออกไปเที่ยวไหนอีกต่อไป
เฮ้ยเผา อย่าซีเรียสสิว่า เด็กไม่เข้าใจอ่ะ
บ้านนายแล้วก็ไม่อยากอยู่หรอกนายไม่ต้องมาอ้างว่ารับปากกับพ่อเราไว้ว่าจะดูแลเราเราดูแลตัวเองได้เราจะกลับบ้านแล้ว
เอาสิอยากกลับก็กลับไปเลยกลับบ้านไป นี่วดี ฉันพยายามทำดีเธอเต็มที่แล้วนะ และฉันก็เบื่อเต็มทนแล้วที่จะต้องปราบพยศเด็กลัน ไม่รู้จักโตพูดจาแล้วก็ไม่รู้เรื่อง
โอ้ย
เอา พรุ่งนี้ฉันจะเป็นคนไปส่งเธอเองพอใจหรือยัง
เอ้ย เผาใจเย็นสิวะ
คุณเผาคะรอหวานด้วยค่ะ
ซนกันจนได้เรื่อง ฉันไม่น่าพาพวกเธอมาเลยนะเนี่ย
เหมียว เหมียวนี่เธอยังไม่หลับใช่ไหม นี่เหมียว ฉันรู้นะว่าเมื่อเย็นเนี้ย ฉันพูดกับเธอแรงไปนิดนึง แต่ว่า ฉันไม่ได้ตั้งใจที่จะให้มันเป็นแบบนั้นนะ
ขนาดไม่คิดนะนายจะพูดมาได้ไง
โธ่เหมียวนี่ เธอก็ลองนึกดูซิ ก็เธอกวนประสาทอยู่เรื่อยอ่ะใครเขาก็ต้องโมโหกันแหละ <laughs> นะ ดีนะ นะ นะนี่ดีกันนะ นะ โอ้โห โอ้ย นี่ เหมียว แล้วนี่ ฉันต้องไปฉีดยาหรือเปล่าเนี่ยเหมียว
มันไม่ใช่หมาบ้านะ
อ้าว ก็เห็นไม่อาบน้ำอ่ะ กลัวน้ำไม่ใช่เหรอ โอ้ย นี่ตกลงว่าเธอจะอยู่ที่นี่ต่อแล้วใช่ไหม ฮะ นี่เหมียว คุณหวานน่ะ เขาจ้างครูมาสอนหนังสือเธอกับฟ้าลั่น ฉันรู้นะว่าเธอเนี่ยเป็นคนที่ฉลาดแล้วก็หัวดี ฉันไม่อยากที่จะให้โอกาสดีๆอย่างเงี้ยมันเสียไปนะ พรุ่งนี้ ครูเขาจะมา ฉันหวังว่าครูก็คงไม่มาเกอร์นะ อ้าว โถ่เอ้ย โอ้ย เอาล่ะ ดึกมากแล้วฉันไม่กวนเธอแล้วกันนะ เหมียว ฉันขอโทษนะที่ ฉันพูดกับเธอแบบนั้นเมื่อเย็นนี้ ตกลงว่า เธอจะอยู่ที่นี่กับฉันแล้วกันนะ ถึงเธอจะไม่ตอบอะไรเลยแต่ว่า ฉันก็พอจะเข้าใจ ดูจากสีหน้าเธอแล้วเนี่ยเธอก็ไม่ค่อยสบายใจนักอะฉันรู้ เธอลองไปคิดดูดีๆแล้วกัน ฉันไปละ